ณ หมู่บ้านดอนนางงามจังหวัดอ่างทอง ในยุคที่ถนนหนทางยังเป็นดินลูกรังสีแดงฝุ่นคลุ้ง ยามรถกระบะวิ่งผ่านทีไร ชาวบ้านต้องรีบปิดหน้าต่างหนีฝุ่นกันจ้าละหวั่น ไฟฟ้าเพิ่งจะเข้าถึงหมู่บ้านได้ไม่นาน ทีวีขาวดำและวิทยุทรานซิสเตอร์ธานิน คือความบันเทิงสูงสุดของคนที่นี่ พี่มิ่ง หนุ่มชาวนาวัย 30 ต้นๆ รูปร่างสูงใหญ่ ผิวดำแดง เพราะกรำแดดกรำฝนมาทั้งชีวิต เขารักและหวงแหนสายหยุด เมียสาววัย 20 ปลายๆราวกับไข่ในหิน สายหยุดเป็นคนสวย ผิวพรรณผุดผ่อง ผิดกับลูกชาวนาทั่วไป ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลัง แต่นิสัยของเธอนั้นต่างจากหน้าตาราวฟ้ากับเหว เธอรักความสบาย ขี้เกียจสันหลังยาว และมักจะบ่นกระปอดกระแปกทุกครั้งที่ต้องลงไปเหยียบโคลน เย็นย่ำวันหนึ่ง หลังจากเสร็จงานนา มิ่งเดินแบกจอบกลับมาถึงบ้านเรือนไม้ใต้ถุนสูง เขาเห็นสายหยุดนั่งเอกเขนกฟังละครวิทยุคณะเกศทิพย์อยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ลมพัดเอื่อยๆ แต่ใบหน้าของสายหยุดกลับบูดบึ้ง สายหยุดเอ้ย พี่กลับมาแล้ว วันนี้ได้ปลาช่อนนาตัวใหญ่มาด้วยนะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่จะต้มยำให้กิน มิ่งร้องบอกเมียด้วยน้ำเสียงสดใส หวังจะเห็นรอยยิ้มหวานๆตอบกลับมา แต่สายหยุดเพียงแค่ปรายตามอง แล้วสะบัดหน้าหนี ปลาช่อนอีกแล้วหรือพี่มิ่ง ฉันกินจนเกล็ดจะขึ้นตัวอยู่แล้วนะ เมื่อไหร่พี่จะพาฉันไปกินข้าวร้านในตัวเมืองบ้าง ฉันอยากกินกุ้งเต้น อยากกินไก่ย่างวิเชียรบุรี ไม่ใช่ปลาต้มปลาแกงทุกวันแบบนี้ มิ่งวางจอบลงแล้วเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆเมีย พยายามพูดปลอบใจ โธ่สายหยุด เอ็งก็รู้นี่ว่าช่วงนี้ราคาข้าวมันไม่ดี พี่ต้องเก็บเงินไว้เผื่อฉุกเฉิน อีกอย่างฝีมือทำกับข้าวของพี่ก็อร่อยไม่แพ้ร้านในเมืองหรอกนะ เอาน่าทนหน่อยนะ ปีหน้าถ้าขายข้าวได้ราคาดี พี่จะซื้อสร้อยทองเส้นใหม่ให้ ทองเส้นใหม่ พี่พูดแบบนี้มากี่ปีแล้วสร้อยคอฉันยังเท่าหนวดกุ้งอยู่เลย เพื่อนรุ่นเดียวกันเขาใส่เส้นเท่าโซ่กันหมดแล้ว น่าเบื่อจริง สายหยุดกระแทกเสียงแล้วลุกหนีขึ้นบนเรือน ทิ้งให้มิ่งนั่งถอนหายใจมองปลาช่อนในมือด้วยแววตาหม่นหมอง ความร้าวฉานในครอบครัวเริ่มปริแตกชัดเจนขึ้น เมื่อไอเชิด นายหน้าค้าข้าวและปล่อยเงินกู้จากในตัวจังหวัดเข้ามาวนเวียนในหมู่บ้าน เชิดเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ แต่งตัวโก้ ใส่กางเกงยีนส์ฟิตเปรีย สวมแว่นกันแดดเรแบน ขับรถกระบะดัตสันคันใหม่เอี่ยม เข้ามาตีสนิทกับมิ่งโดยอ้างว่าจะมาช่วยดูราคาข้าวให้ แต่สายตาเจ้าเล่ห์ของมันกลับจ้องมองแต่สายหยุด วันหนึ่งขณะที่มิ่งออกไปวิทน้ำเข้านา เชิดแวะมาที่บ้านพร้อมกับขนมเค้กกล่องใหญ่จากในเมือง เขาเจอสายหยุดกำลังนั่งตำน้ำพริกอยู่ใต้ถุนบ้าน แหมน้องสายหยุด คนสวยอย่างน้องไม่น่ามานั่งหลังขดหลังแข็งตำน้ำพริกอยู่แบบนี้เลย มือไม้หยาบกร้านหมด เชิดเอ่ยทักพลางวางกล่องขนมเค้กแล้วถอดแว่นกันแดดออกส่งสายตาหวานเชื่อม สายหยุดเงยหน้าขึ้นมอง รับขนมมาด้วยความตื่นเต้น พี่เชิด มาได้ยังไงจ๊ะ แล้วนี่ซื้อมาฝากฉันเหรอ ก็ใช่นะสิ พี่เห็นน้องสายหยุดแล้วอดสงสารไม่ได้ พี่พูดตรงๆนะ น้องสวยระดับดาราหนังได้เลย ถ้าไปอยู่ในเมืองกับพี่นะ ป่านนี้ได้นั่งรถเก๋งแอร์เย็นๆ กินสเต็ก ใส่ชุดสวยๆ เดินห้างไดมารูแล้ว ไม่ต้องมาทนดมกลิ่นโคลนสาบควายอยู่กับไอ้มิ่งมันหรอก เชิดหยอดคำหวานที่เปรียบเสมือนยาพิษ สายหยุดใจเต้นแรง ภาพความศิวิไลที่เธอฝันถึงลอยเข้ามาในหัว เธอเริ่มเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคำพูดของเชิด พี่เชิดพูดจริงเหรอจ๊ะ แต่ฉันมีผัวแล้วนะ ผัวจนๆแบบไอ้มิ่งน่ะเหรอ มันจะเลี้ยงดูน้องให้สุขสบายได้ยังไง ดูสิ วันๆเอาแต่คลุกอยู่กับนา ตัวดำมอมแมม อนาคตไม่มีอะไรหรอก เชื่อพี่เถอะ พี่รวย พี่เลี้ยงน้องได้สบาย เชิดขยับเข้าไปใกล้ มือไม้เริ่มแตะเนื้อแตะตัว แล้วแล้วกำแพงศีลธรรมในใจของสายหยุดก็พังทลายลงด้วยความโลภและความหลงระเริง ทั้งสองลักลอบคบหากันลับหลังมิ่งอยู่นานนับเดือน จนกระทั่งคืนวันลอยกระทง คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว มิ่งรีบกลับมาจากนา อาบน้ำปะแป้งเตรียมตัวจะพาสายหยุดไปเที่ยววัด เขาซื้อผ้าถุงผืนใหม่ลายดอกสวยงามมาฝากเมียด้วย สายหยุดจ๋าแต่งตัวเสร็จหรือยัง พี่ซื้อผ้าถุงมาฝาก คืนนี้เราไปลอยกระทงกันนะ พี่จะพาไปดูลิเก มิ่งร้องเรียกพลางเดินขึ้นไปบนเรือน แต่สิ่งที่เขาพบคือความว่างเปล่า เสื้อผ้าในตู้หายไปเกลี้ยง เงินเก็บที่มิ่งซ่อนไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปหายไปจนหมด เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและจดหมายสั้นๆ เขียนด้วยลายมือหวัดๆวางอยู่บนหมอน พี่มิ่ง ฉันลาก่อนนะ ฉันไม่อยากทนลำบากกัดก้อนเกลือกินกับพี่อีกแล้ว ฉันจะไปหาชีวิตที่ดีกว่า พี่ไม่ต้องตามหาฉันหรอก ปล่อยฉันไปเถอะนะ สายหยุด มิ่งเข่าอ่อนทรุดลงไปบนเรือนไม้ น้ำตาลูกผู้ชายไหลพรากออกมาอย่างกลั้นไม่ไหว เขาตะโกนก้องร้องเรียกชื่อเมียรัก สายหยุด ทำไมเอ็งทำกับพี่แบบนี้ พี่ทำผิดอะไร เสียงร้องไห้ของมิ่งโหยหวนแข่งกับเสียงหมาเห่าในค่ำคืนวันเพ็ญ หลังจากวันนั้นมิ่งเหมือนคนตายทั้งเป็น เขาเอาแต่กินเหล้าขาวเมาหัวราน้ำ งานการไม่ทำ นาข้าวปล่อยให้รกร้าง เพื่อนบ้านต่างเวทนาแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก จนกระทั่งละไม หญิงสาวบ้านใกล้เรือนเคียงที่แอบมีใจให้มิ่งมานาน ทนดูสภาพของมิ่งไม่ไหว ละไมเดินถือปิ่นโตข้าวแกงมาหามิ่งที่นอนหมดสภาพอยู่บนแคร่ พี่มิ่ง ลุกขึ้นมากินข้าวเถอะพี่ พี่จะนอนซมแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ข้าวในนาหญ้าขึ้นท่วมหัวหมดแล้วนะ มิ่งปรือตามองละไมด้วยสายตาเลื่อนลอย เอ็งมายุ่งอะไรกับข้าล่ะละไม ปล่อยให้ข้าตายตายไปเถอะ เมียข้าทิ้งข้าไปแล้ว ชีวิตข้ามันไม่มีค่าอะไรแล้ว
ละไมวางปิ่นโตลงเสียงดังปัง จนมิ่งสะดุ้ง เธอเท้าสะเอวมองหน้ามิ่งด้วยความโมโหปนสงสาร พี่มิ่ง พี่จะโง่ไปถึงไหน ผู้หญิงพรรค์นั้นเขาไม่ได้รักพี่จริงหรอก เขารักแต่ความสบาย ถ้าเขารักพี่ เขาไม่หอบเงินหนีไปกับไอ้เชิดมันหรอก พี่เสียใจได้ แต่อย่าทำลายชีวิตตัวเองสิ พี่ยังมีมือมีตีน มีที่นาทำกิน พี่ต้องทำให้มันเห็นว่า ไม่มีมันพี่ก็รวยได้ พี่ก็มีความสุขได้ ลุกขึ้นสิพี่ คำด่าเตือนสติของละไมเหมือนน้ำเย็นจัดสาดเข้าหน้า มิ่งเริ่มได้สติ เขาค่อยๆลุกขึ้นนั่ง มองหน้าละไมที่ยืนน้ำตาคลอเบ้า เขาเพิ่งสังเกตว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา มีเพียงละไมที่คอยห่วงใยเขาอย่างแท้จริง วันเวลาผ่านไปราว 10 ปี ประมาณพ.ศ. 2538 ดอนนางงามเปลี่ยนไปมาก ถนนลาดยางตัดผ่านหน้าบ้าน ที่ดินราคาพุ่งสูงขึ้น มิ่งที่กลับมาตั้งใจทำมาหากิน โดยมีละไมคอยเป็นคู่คิด ช่วยกันทำไร่นาสวนผสมตามแนวพระราชดำริ ทั้งปลูกข้าว เลี้ยงปลา และทำสวนผลไม้ จนกลายเป็นกำนันมิ่งผู้มั่งคั่ง และเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในตำบล มิ่งสร้างบ้านหลังใหม่เป็นเรือนไม้สักทองหลังใหญ่โต มีรถกระบะป้ายแดงจอดอยู่โรงรถ ชีวิตครอบครัวกับละไมมีความสุขสมบูรณ์พร้อมด้วยลูกน้อยน่ารักสองคน ในทางกลับกัน ณ สลัมแออัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ สภาพของสายหยุดตอนนี้ดูไม่ได้เลย สุภาพความสวยงามที่เคยมี เหือดหายไปจนหมดสิ้น ผิวหนังเหี่ยวย่น ร่างกายผอมแห้ง เธอต้องรับจ้างล้างจานแลกเงินประทังชีวิต ส่วนไอ้เชิด มันเผยธาตุแท้ออกมาหลังจากพาเธอเข้ากรุงเทพได้ไม่นาน มันติดการพนันงอมแงม เงินที่สายหยุดขโมยมาและทองหยองที่มีถูกเชิดผลาญจนหมด พอเงินหมดมันก็ซ้อมตบตีเธอ และสุดท้ายก็ทิ้งเธอไปมีเมียใหม่ ทิ้งให้สายหยุดต้องเผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยว วันหนึ่ง สายหยุดตัดสินใจรวบรวมเงินก้อนสุดท้าย ขึ้นรถทัวร์กลับมาที่หมู่บ้านดอนนางงาม ด้วยความหวังลึกๆว่ามิ่งอาจจะยังรอเธออยู่ หรืออย่างน้อย เธอก็อยากจะมาขอส่วนบุญ เมื่อมาถึงหน้าบ้านหลังใหญ่โตโอ่อ่า ป้ายชื่อหน้าบ้านเขียนว่า บ้านมิ่งยะไม เธอใจสั่นระรัว เดินโซซัดโซเซเข้าไปเกาะรั้วประตูอันลอย เห็นมิ่งกับละไมกำลังนั่งเล่นอยู่กับลูกๆที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่ดูมีความสุข ใบหน้าของมิ่งดูอิ่มเอิบมีราศี ไม่เหลือเค้าไอ้มิ่งชาวนาขี้เมาคนเดิมเลย สายหยุดกลั้นใจตะโกนเรียก พี่มิ่ง พี่มิ่งจ๋า มิ่งหันมาตามเสียงเรียก เขาชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นหญิงวัยกลางคนสภาพมอมแมมยืนเกาะรั้วอยู่หน้าบ้าน เขาจำแววตานั้นได้ดี มิ่งบอกให้ละไมพาลูกเข้าบ้านไปก่อน แล้วเดินออกมาที่หน้าประตูรั้วเพียงลำพัง มีธุระอะไร มิ่งถามเสียงเรียบ สีหน้าไร้ความรู้สึก สายหยุดรีบยกมือไหว้ น้ำตาไหลพราก พี่มิ่ง จำฉันได้ไหม ฉันสายหยุดเอง ฉันกลับมาแล้วพี่ ฉันผิดไปแล้วที่ทิ้งพี่ไป ฉันถูกไอ้เชิดมันหลอก มันทุบตีฉันสารพัด ฉันคิดถึงพี่ คิดถึงบ้านเรา พี่อภัยให้ฉันเถอะนะ ให้ฉันกลับมาอยู่กับที่เถอะ ฉันยอมเป็นคนใช้ก็ได้ มิ่งมองอดีตเมียรักด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ความโกรธแค้นหายไปนานแล้ว เหลือแต่ความสมเพชเวทนา สายหยุด แก้วที่มันแตกไปแล้ว ต่อให้เอากาวมาประสานยังไง มันก็ใส่น้ำไม่ได้เหมือนเดิมหรอกนะ ความรักความไว้ใจที่พี่เคยมีให้เอ็ง มันตายไปตั้งแต่วันที่เอ็งหอบผ้าหนีพี่ไปแล้ว แต่พี่ เราเคยรักกันมากนะ พี่สัญญากับฉันว่าจะดูแลฉันตลอดไปไม่ใช่หรอ มิ่งแค้นยิ้มที่มุมปาก คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนั้นหรอกสายหยุด ไอ้มิ่งคนเก่าที่รักเอ็งน่ะ มันตายไปพร้อมกับคำโกหกของเอ็งแล้ว ตอนนี้ฉันคือกำนันมิ่ง สามีของละไมและพ่อของลูกสองคน ที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับเอ็งอีกแล้ว พี่มิ่ง อย่าใจดำกับฉันเลย ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ สายหยุดทรุดลงนั่งร้องไห้กับพื้นดิน มิ่งล้วงกระเป๋าหยิบธนบัตรใบละพันออกมาปึกหนึ่ง ยื่นลอดช่องรั้วส่งให้สายหยุด เอาเงินนี่ไป ถือว่าฉันทำบุญทำทาน เอาไปตั้งตัว หรือจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเอ็ง แต่อย่ากลับมาที่นี่อีก ฉันไม่อยากให้ลูกเมียฉันไม่สบายใจ กลับไปซะเถอะ พี่มิ่ง สายหยุดรับเงินมาด้วยมือที่สั่นแทว เธอเงยหน้ามองมิ่งเป็นครั้งสุดท้าย เห็นแววตาที่เด็ดเดี่ยวและมั่นคงดั่งหินผา เธอรู้ทันทีว่าไม่มีทางที่เธอจะทวงคืนอดีตกลับมาได้อีกแล้ว มิ่งหันหลังเดินกลับบ้านโดยไม่เหลียวหลังกลับมามองอีกเลย ทิ้งให้สายหยุดมองดูภาพความสุขที่เธอเคยมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แต่ได้เขี่ยทิ้งไปด้วยมือของตัวเอง เธอกำเงินในมือแน่น ลุกขึ้นเดินปาดน้ำตาจากไปอย่างเงียบเชียบ ท่ามกลางเสียงหัวเราะของครอบครัวในบ้านที่ดังแว่วออกมา บทเรียนราคาแพงในชีวิตสอนให้สายหยุดรู้ว่า ความซื่อสัตย์คือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด และความโลภโมโทสันอยากได้ของคนอื่น หรือไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี สุดท้ายแล้วมักจะไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเอง จบบริบูรณ์